สายแล้วมาให้เอาลำมาให้น้องๆกิน แล้วก็จะเดินดูนานิดนึง ที่มาแซมไว้ก็โอเคค่ะ น้ำตอนนี้ก็ พอดีละ นี่มะพร้าวก็โอเค เนี่ยที่สวนเราก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ต้นนี้ค่ะ พอดียอดเขา หลุดแตก เขาก็เลยโผล่มาตรงนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดไหม แต่ก็คอยดูเข้าไปก่อน อันนี้ก็โอเคอยู่ค่ะ น้ำเต็มร่องไส้ไก่เลยค่ะ น้ำเต็มปิ่มเลย ข้าวก็เขียวเลยค่ะ แซมก็แซมเสร็จแล้ว น้ำเต็มเลย ฝนตก2 วัน มะพร้าวเราก็โอเค <laughs> ว้าว ต้นเงาะต่อยอดแล้วค่ะ โอเค รากเขาน่าจะโอเคแล้วล่ะ โอ้ เดี๋ยว ก่อน เอาไม้นี่ออก นี่ เขาโอเคแล้ว นี่ยันไว้ เนี่ย เขาต่อยอดแล้วค่ะ โอเคอยู่ นี่แหละ โอ้ เขียวเลย โอเค ต่อยอดแล้วค่ะเงาะ มะพร้าวก็โอเคอยู่ ข้าวที่เราแซมไว้ก็ได้2 วันแล้วก็โอเคแล้วค่ะ ตะไคร้ก็โอเคโตละ ต้นลำไย รอดละ โอเคอยู่ ไอตัวนี้แหละเนี่ยที่กินใบเนี่ย เขาโตแล้ว โอเคเขาต่อยอดแล้วค่ะ ว่าจะตอนมะม่วง กับตอนมะนาว แช่ไอ้นี่ไว้แล้วค่ะ แช่กากมะพร้าวไว้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตอน ลมเย็นๆค่ะ มืดไม่รู้ตกที่ไหน โอเค <laughs> ทุเรียน ไหวไหมคะทุเรียน ไหวบ่น้อ มะม่วงกับกล้วยกับมะพร้าวไม่ต้องดูแลมากค่ะ เราดูแลแค่แมลงกลัวแมลงเขาจะมากินอะไร กินใบมะพร้าว แต่ก็เราก็ดูแลไป ก็ไม่มีปัญหาค่ะ น้ำเต็มปริ่มเลย โอเคแล้ว แค่นี้เราก็ดีใจละ อันนี้ก็ดูแลกันไป ดูลำไยเลย <laughs> สงสัยเขาไม่ถูกกับสถานที่แน่ๆเลย ไม่งามเลย เอามาปลูกก็ไม่งาม เนี่ย พาเดินชม คลองไส้ไก่ค่ะ รอบคลองไส้ไก่เรา ก็ ทำคนเดียวค่ะ ได้แค่นี้เราก็ดีใจแล้ว เราเห็นภาพแล้วว่า เออ โอเค เราได้แล้ว อะไรเงี้ย เนี่ย ทุกอย่างโอเค กล้วยเราก็ค่อยๆขยับขยาย ค่อยๆดูแลไปอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า เรา <laughs> ไอ้พวกนี้มันมาเกี่ยวหญ้าแต่มันไม่ปิดรั้วให้คืนเลย เดี๋ยว มันคงลืม ตอนนี้หน้าฝนค่ะ แล้งมานานเลย แล้งมากจริงๆเลยแถบบ้านแถบเนี้ย เพิ่งจะมาตกเมื่อไม่กี่วันนี้เอง ก็เลยพากันเก็บกักน้ำ ยังดีที่ว่า เรายังมีโซลาร์เซลล์ก็เลยยังไม่ค่อยเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ พอเวลาน้ำไม่มีเราก็ยังพอเปิดโซลาร์เซลล์ใส่ได้ โอ้โห แต่นานเลยอะกว่าเขาจะตกอะ คอยแล้วคอยเล่า บางคนนี่ตายเลยนะ ตรงที่เราไม่มีน้ำก็ ไม่มีน้ำโซลาร์เซลล์ก็ตายเลยนะ ต้นตายเลยข้าวอะ กล้วยหอมปทุม กล้วยหอมปทุม ออกเครือละ เนี่ยค่ะ ว่าจะใส่ปุ๋ยให้มะพร้าวสักหน่อยยัง เดี๋ยวรอให้เขา เบ่งยอดออกก่อน เพราะตอนนี้เขากำลังได้ฝน เขากำลังดินเขากำลังปรับสภาพก็ เดี๋ยวก็จะได้ใส่ให้เขา รีบตื่น <laughs> รีบตื่นตัว แต่เรามีน้ำข้างๆนี้ไม่น่ามีปัญหาค่ะ เพราะว่ารากเขาน่าจะ ถึงน้ำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่น่ามีปัญหา แต่เราก็ต้องถ้าแรงมากๆก็ไม่ไหวอะค่ะ เนี่ยมีอยู่2ต้น 3ต้นตรงนี้แหละค่ะที่เขา ไม่ทันเขาอะเนี่ยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ นอกนั้นก็โอเคค่ะ มะม่วงเพาะเม็ดโตไวมาก <laughs> น้ำในคลองไส้ไก่จะเยอะกว่าในนาแล้ว ลมแรงใบหัก กล้วย ยังพอได้กินอยู่ค่ะ เครือนึงมีอยู่ 4-5 หวีก็โอเค เนี่ยประมาณนี้ค่ะ น้องกบ เดี๋ยวให้อาหารเขานิดนึง งาช้างแดงดูที่ซื้อมาแล้วก็ต้นไม่ค่อยงามเขาก็เลยแบบ ต้นเสียบยอด นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า ทุก2วัน3วันเนี่ยเขาฝนตกเขาก็เลยแบบ โอเคหน่อย น้ำในบ่อก็เยอะ น้ำในคลองไส้ไก่ก็เยอะ ในนาก็โอเคแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ สำเนียงบ้านสวนจะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ อยู่บ้านนอก ทำสวน ทำไร่ทำนา ทำไร่นาสวนผสมค่ะ ปลูกเอง ทำเอง ลงมือเองค่ะ เพาะเอง ปลูกเอง ปลอดสารค่ะ นี่ค่ะ ลมเย็นมากค่ะตอนนี้